สวัสดีครับผมอาจารย์คิดธรรมขันธ์นะครับ ขอพูดเรื่องการเมืองอีกสักหน่อยนะครับ คลิปนี้อย่าว่าเอามะพร้าวไปขายสวนก็แล้วกันนะครับเพราะผมมีความรู้น้อยไม่มีความเข้าใจในเรื่องการเมืองนะครับแต่อยากจะพูดอยากจะแสดงความคิดเห็นนะครับ คำว่านักการเมืองเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับนักการเมืองระดับท้องถิ่นระดับประเทศนะครับ นักการเมืองแปลว่าอะไรเขาทำอย่างไรถึงคำว่านักการเมืองหรือเข้าไปทำหน้าที่แทน เป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนหรือทำหน้าที่บริหารจัดการบริหารประเทศบริหารองค์กรหรือเข้าไป เพื่อทำมาหากินเป็นธุรกิจหรือเพื่อไปกอบโกยนะครับคำว่านักการเมืองขออยากจะให้ ฝ่ายต่างๆนะครับทำสมุดปก ขาวปกขาวก็ได้ปกเขียวก็ได้นะครับให้ความรู้ประชาชนประชาชนมีอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มคนรุ่นใหม่กับกลุ่มคนรุ่นเก่ากลุ่มคนรุ่นเก่าก็แม่พี่ป้านะอายายย่าคนที่ไม่ได้รับการศึกษาทั่วประเทศ เวลาลงเลือกตั้งเวลาไปเลือกตั้งแต่ละทีก็ขนกันไปได้ยินแต่เขาว่าคนนั้นดีคนนี้ดีเลือกตั้งพรรคนั้นดีพรรคนี้ดีนะครับอันนี้คือฝากไว้นะครับและเรื่องอีกเรื่องที่สองคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยมันคืออะไร อย่างเช่นในอเมริกานะครับประชาธิปไตยแบบอเมริกาก็ยิงกันฆ่ากันบุกสภาประชาธิปไตยแบบพม่าประชาธิปไตยแบบไทยก็เกิดการเขาเรียกเกิดม็อบเกิดขบวนการ รัฐประหารหรืออะไรต่างๆหรือหลายๆประเทศก็ปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็ล้มตายกันเป็นเบื่อนี่คือประชาธิปไตยผมอยากจะให้ผู้รู้หรือเจ้า ผู้ที่มีอำนาจในบ้านในเมืองเนี่ยทำสมุดปกเขียวก็ได้ปกขาวก็ได้ออกมาให้ชัดเจนให้ประชาชนทั้งคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าให้รู้นิยามเดียวกันนะครับคำว่าประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพมันเป็นยังไงคำว่าสิทธิมีความมีขอบเขตอะไรบ้างนะครับเป็นสมุดออกไปให้ความรู้ประชาชนนะครับถ้าจะลงเลือกตั้งอีกสี่ปีข้างหน้าหรืออีกหกปีข้างหน้า ประชาชนทุกคนนี่ไม่รู้เลยนะครับว่าจะเลือกตั้งผู้แทนของตัวเองนี่คนนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรเข้าไปบริหารอะไรบ้างในองค์กรในสภาหรือในสภาท้องถิ่นนะครับแหมอันนี้หนักใจประชาชนไม่รู้และจะเลือกยังแม้แต่คนที่จะลงเป็นตัวแทนประชาชนตัวแทนประชาชนก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าจะมีความรู้ความสามารถใครอาจจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่มีเงินมีทองหรืออาจจะมีแค่ความรู้แต่ไม่มีเงินอาจจะมีเงินมีความรู้แต่ไม่มีบารมีเป็นต้นนะครับไปตั้งพรรคการเมืองไปทำอะไรต่างๆที่เข้าไปเป็นตัวแทนประชาชนนี่คือปัญหาปัญหาแม้แต่ประชาชนเองก็อาจจะชอบ คนนั้นคนนี้ที่อยู่ในดวงใจแต่คนนั้นคนนี้อาจจะไม่มีความรู้ตรงที่จะไปบริหารบ้านเมืองนะครับอันนี้คือฝากไว้นะครับถ้าสมมุติว่า อีกสามปี ห้าปีหกปีข้างหน้ามีคนทำสมุดปกเขียวปกขาวออกมาให้ความรู้เอานักเรียนนักศึกษาที่เรียนจบนะครับเอาออกไปฝึกงานจ้างไปเลยครับรณรงค์สักสี่ปีพวกจบรัฐศาสตร์นิติศาสตร์หรือผู้ที่เกี่ยวกับบริหารนี่ออกไปให้ความรู้ประชาชนทั้งจังหวัดทั้งตำบลว่าเออผู้แทนราษฎรเนี่ยมีหน้าที่อะไรคุณสมบัติอย่างไรถึงจะเป็นผู้แทนนะครับรัฐมนตรีนะกระทรวงนั้นกระทรวงเขาทำหน้าที่อย่างไรนายกมีหน้าที่อะไรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมีหน้าสจสวสสสขส อบตผู้ใหญ่บ้านกำนันมีหน้าที่อย่างไรถ้าเราทำสื่อออกมาอย่างนี้ให้ประชาชนโดยให้นักเรียนนักศึกษาที่เรียนจบแล้วไปฝึกงานออกไปสู่ภาคประชาชนรณรงค์เลยครับคำว่าประชาธิปไตยมีขอบเขตอย่างนี้คำว่านักการเมืองต้องเป็นอย่างนี้คำว่าประชาธิปไตย เลือกตั้งเข้าไปแล้วคนที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเราต้องเป็นคนอย่างไรนะครับเพราะเรารู้จากหน้าที่ว่าใครทำหน้าที่อะไรแล้วเราจะเลือกตั้งคนถูกนะครับเราเวลาเราไปหย่อนบัตรเราจะเลือกตั้งถูกว่าเฮ้ยคนนี้มีความรู้อย่างนี้คนนี้คุณสมบัติอย่างนี้เขาจะไม่เข้าทำงานอย่างนี้แต่ที่ผ่านมาในมืดมิดนะครับยังไงประชาธิปไตยก็ไม่เกิดขึ้นในในโลกหรอกครับเพราะประชาชนส่วนมากแล้วไม่เข้าใจแม้แต่ตัวผมก็ยังไม่เข้าใจว่าคำว่าประชาธิปไตยเป็นอย่างไรคำว่ากระทรวงแต่ละกระทรวงบริหารงานสสมีหน้าที่อะไรสวสขสมีหน้าที่อะไรทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับฝากผู้ที่ทำไปเลยนะครับเราจะได้ประชาธิปไตยที่ถูกต้องนะครับสวัสดีครับ